สวัสดีค่ะ ดาราgossip มาแล้วค่ะ ดีเจเพชรจ้าน้ำตาซึม น้องไทก้าควักเงินจากกระเป๋าส่งให้พ่อ บอกไม่ต้องไปทำงาน ดีเจเพชรจ้าน้ำตาซึม น้องไทก้าควักเงินจากกระเป๋าส่งให้ บอกพ่อไม่ต้องไปทำงาน เอ็นดูหนักแบ่งเงินซื้อของเล่นให้อีกชิ้น เอ็นดูหนักมากเมื่อคุณพ่อลูกหนึ่งดีเจเพชรจ้าวิเชียรกุศลมโนมัย เผยเรื่องราวความน่ารักไร้เดียงสาของลูกชายน้องไทก้าวัย 2 ขวบ ควักเงินจากกระเป๋าส่งให้พร้อมบอกพ่อไม่ต้องไปทำงาน นอกจากนี้ยังแบ่งเงินตัวเองซื้อของเล่นให้พ่อด้วยอีกต่างหาก โดยดีเจเพชรจ้าได้โพสต์คลิปพร้อมเขียนข้อความระบุว่า ต้นเรื่องมีอยู่ว่า หลายวันก่อนเฮียต้องออกไปทำงาน ไทก้าร้องไห้บอกไม่ให้ไป เฮียจึงบอกลูกว่าป๊าป๋าออกไปทำงานหาเงินมาซื้อของเล่นให้ไทก้าไง ไทก้าร้องไห้ และบอกว่าในกระเป๋าไทก้ามีเงิน เดี๋ยวก้าเอาเงินให้ป๊าป๋าเองป๊าป๋าไม่ต้องไปทำงานหรอก แล้วเอามือล้วงในกระเป๋าจิ๋วๆของนางที่เสื้อ ให้ป๊าป๋าเล่นเอาป๊าป๋าน้ำตาซึม ผ่านมาอีกวันไทก้าเก็บเงินที่ป๊าป๋าทำหล่นไว้มาให้ เฮียจึงบอกว่าป๊าป๋าให้ไทก้าเอาไปหยอดกระปุกเก็บไว้ เอาไว้ซื้อของเล่น 1 เหรียญได้ 1 ชิ้น วันนี้ไทก้าเอามาจากบ้าน 3 เหรียญ ตกลงกันว่าของไทก้า 2 ชิ้นป๊าป๋า 1 ชิ้น ไทก้าเอาเงินใส่กระเป๋าเสื้อเก็บไว้ใช้ ตอนได้ของก็อย่างที่เห็นครับ โคตรน่ารัก นางรู้ว่าเงินสามารถทำอะไรได้ แล้วนางให้ป๊าป๋าไปทำงานถึงได้เงินมา ฮ่าฮ่าฮ่าขอขอบคุณภาพอินสตาแกรมดีเจเพชรจ้า และแหล่งข่าวจากข่าวสดค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับดาราgossipด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ